สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้นัด กับรถเจาะน้ำบาดาลนะครับผมให้มาเจาะน้ำบาดาลที่สวนปลูกฮักนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเจาะนะครับ ผมก็ได้สอบถามที่นาข้างๆประมาณ 2-3 บ่อแล้วนะครับว่า เจาะแล้วมีน้ำออกมาไหม ซึ่งทั้งหมดบอกว่ามีน้ำแต่อาจจะมี น้อยบ้างหรือเยอะบ้างบางบ่อนะครับ พอได้ข้อมูลเรื่องน้ำแล้วใช่ไหมครับ เราก็ตัดสินใจจ้างแมคโครมาขุดที่นาให้กลายเป็นสวนเลยนะครับ แล้วก็นัดรถเจาะบาดาลมาเจาะเลยในวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เพราะผมไม่มีเวลาที่จะอยู่ที่บ้านนานนะครับ เพราะผมต้องกลับมาที่สมุทรปราการ มีแผนที่จะย้ายกลับไปอยู่บ้าน ประมาณเดือนเมษายนนะครับผม ทีมช่างนะครับได้มีการเดินสำรวจตำแหน่งที่จะเจาะน้ำนะครับ ช่างก็ระบุว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ขุดแล้วจะเจอน้ำนะครับผม ตอนที่ได้ยินนะครับรู้สึกดีใจมากครับ เพราะคิดว่ายังไงตรงนี้ก็ต้องเจอน้ำแน่นอนนะครับ สังเกตจากการตอนที่เราจ้างแมคโครลงมาขุดใช่ไหมครับ 1 เมตรถึงเมตรครึ่งเนี่ยจะเจอน้ำซึมออกมาเรื่อยๆ ก็คิดว่าตรงนี้ไม่น่าพลาด ตอนนี้เจาะลึกลงมาประมาณ 50 เมตรได้ครับ เริ่มมีน้ำออกมาบ้างแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เยอะ ช่างบอกว่ายังไม่เจอตาน้ำครับ ต้องเจาะต่อ และบ่อนี้ก็ได้เจาะลึกลงไปถึง 80 เมตรนะครับผม ช่างก็มาแจ้งว่าไม่เจอตาน้ำนะครับ แล้วก็ได้น้ำน้อยนะครับ อาจจะไม่พอในการทำเกษตร พอได้ยินใช่ไหมครับ ผมก็รู้สึกเหมือนคนอกหักเลยครับ เหมือนถูกแฟนบอกเลิกยังไงไม่รู้ครับ เพราะผมคิดว่ายังไงมันก็น่าจะเจอน้ำนะครับ ช่างบอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจแล้วก็เจาะบ่อที่2ให้ จากนั้นช่างก็ย้ายจากบ่อที่1ไปบ่อที่2ครับ ซึ่งบ่อที่2ผมไม่ได้อยู่ตรงหน้างานเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ บ่อที่2พ่อออกมาดูให้ครับ พ่อบอกว่าช่างเขาเจาะลงไป 50 เมตร ก็เจอน้ำน้อยเหมือนกันครับ จากนั้นช่างสำรวจหาบ่อที่3นะครับ แล้วก็เจาะลงไปประมาณทั้งหมด 60 เมตรครับ แล้วก็บอกว่าบ่อนี้เจอน้ำค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ยังดีครับที่มันยังมีน้ำให้อยู่ ผมก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วครับ สรุปว่าสวนเราก็จบที่บ่อที่3ครับ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้ช่างจะมาติดตั้งโซลาร์เซลล์น้ำจะออกมาเยอะได้ขนาดไหนครับ วันรุ่งขึ้นนะครับ ช่างก็มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อมลง submerse ให้นะครับ ขนาดท่อที่ลงไปกับ submerse นะครับ เพื่อที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้นะครับ ใช้ขนาด 1.2 นิ้วครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ขนาดที่ใหญ่กว่านี้ น้ำก็ได้เท่าเดิม ช่างก็เลยแนะนำว่าให้ใช้แค่ 1.2 นิ้วก็พอครับ สรุปราคาเหมารวม พร้อมติดตั้งทุกอย่างแล้วทั้งหมด 40,300 บาทถ้วนครับ ส่วนที่จะพอใช้ในหน้าแล้งหรือเปล่านั้น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ